ช่วงความมหัศจรรย์แห่งผู้สร้าง สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอสวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์เวลาดีเช่นนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ นมแม่เป็นสารอาหารที่มีคุณค่าและเหมาะสมที่สุดสำหรับทารกแต่จะมีสักกี่คนที่ทราบว่าจริงๆแล้วนั้นนมแม่นอกจากมีคุณค่าสูงสุดกับทารกแล้วยังเป็นประโยชน์ต่อมารดาผู้ให้นม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมได้ในสารคดีชุดมหัศจรรย์แห่งผู้สร้าง ตอน การให้นมแม่ผลดีต่อสุขภาพ ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมได้เลยครับ
การให้นมลูกเป็นผลดีต่อสุขภาพแม่ ความเมตตาจากพระผู้สร้าง การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มีประโยชน์ต่อทั้งแม่และทารก ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ สารอาหารและภูมิต้านทานต่างๆ จะถูกส่งผ่านไปยังทารก ในขณะที่ฮอร์โมนจะหลั่งออกมาในร่างกายของแม่ สายสัมพันธ์ระหว่างทารกและแม่จะแนบแน่นมากขึ้นในระหว่างการให้ลูกกินนมแม่ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มีประโยชน์ต่อแม่ เพราะช่วยกระตุ้นการหลั่งของฮอร์โมนออกซิโทซินและโปรแลคติน ซึ่งทำให้แม่รู้สึกผ่อนคลายและมีความรู้สึกรักใคร่ทนุถนอมทารก การให้ลูกกินนมแม่ทันทีหลังจากคลอดลูกจะช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนออกซิโทซินในร่างกาย ทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วและลดอาการตกเลือด ไขมันที่ถูกสะสมในร่างกายในช่วงตั้งครรภ์ จะถูกใช้ในการผลิตน้ำนม การยืดระยะเวลาการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้นานขึ้น จะช่วยให้แม่สามารถลดน้ำหนักตัวได้เร็ว การให้ลูกกินนมบ่อยๆ หรือให้ลูกกินนมแม่เพียงอย่างเดียวอาจจะทำให้การมีประจำเดือนช้าลง จึงมีส่วนในการช่วยชะลอการตั้งครรภ์ ซึ่งมีประสิทธิผลสูงถึง 98% โดยจะต้องประกอบด้วยเงื่อนไขต่างๆอีกบางประการ เช่น การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่จะต้องเป็นแหล่งอาหารเพียงอย่างเดียวของทารก และทารกจะต้องดูดน้ำนมจากอกแม่เท่านั้น แม่จะต้องไม่มีประจำเดือนอย่างน้อย 56 วันหลังคลอด และทารกอายุไม่เกิน 6 เดือนเป็นต้น แพทย์หญิงชลรสเจริญรัตน์ได้สรุปผลดีต่อสุขภาพของแม่จากการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เองเป็นข้อๆไว้ในเว็บไซต์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดังนี้ 1. ป้องกันภาวะตกเลือดหลังคลอด เนื่องจากทำให้เกิดการกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินทำให้มดลูกกลับสู่สุขภาพปกติเร็วขึ้น 2. ช่วยการคุมกำเนิด เนื่องจากกฎการทำงานของรังไข่โดยที่แม่เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ จะมีโอกาสตั้งครรภ์ในระยะ 6 เดือนแรกหลังคลอดน้อยกว่า2% 3. ช่วยลดน้ำหนักแม่ในระยะหลังคลอด โดยน้ำหนักจะค่อยๆลดลงประมาณ 0.6 ถึง 0.8 กิโลกรัมต่อเดือน เนื่องจากมีการเผาผลาญไขมันที่เก็บสะสมไว้ในระยะตั้งครรภ์ เพื่อใช้ในการสร้างน้ำนม ทำให้แม่กลับมามีรูปร่างที่สวยงามได้เร็ว มีการศึกษาว่าการให้นมแม่ถึงอายุ 1 ปี แม่จะมีน้ำหนักใกล้เคียงกับเมื่อก่อนตั้งครรภ์ 4. ลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่ 2 โดยเฉพาะมารดาที่เป็น GDM ซึ่งกลไกคิดว่าเกิดจากการที่มีน้ำหนักตัวลดลง การเปลี่ยนแปลงสัดส่วน การกระจายของไขมัน และความไวต่อการตอบสนองของอินซูลิน 5. ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจขาดเลือด ความดันโลหิตสูงและไขมันในเลือดสูง หากเคยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นาน 12 เดือนขึ้นไป 6. ลดความเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุน เนื่องจากการสร้างมวลกระดูกจะสูงมากหลังหยุดให้นมแม่ และจะยังมีผลต่อไปอีก 5-10 ปี 7. ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งรังไข่ชนิดเยื่อบุผิว มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก และมะเร็งเต้านม โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมในสตรีวัยที่มีประจำเดือน ยิ่งให้นมนานกว่า 18 เดือน ก็ยิ่งมีผลในการป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่ถ้าให้ระยะสั้นๆ จะลดโอกาสการเกิด แต่ไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ องค์ความรู้ที่บอกถึงผลดีของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และผลดีที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพของแม่นี้ มนุษย์เพิ่งใช้เทคโนโลยีที่มีในปัจจุบันค้นคว้า และตรวจพิสูจน์ได้เมื่อไม่กี่สิบปีมานี้เอง แต่อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลจักรวาล ผู้ทรงรอบรู้ ผู้ทรงปรีชาญาณอันไร้ขีดจำกัด พระองค์จึงได้ทรงบอกอย่างท้าทายเพื่อให้มนุษย์ได้พิสูจน์ความจริงในภายหลัง เมื่อเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้ามากพอ และทรงกำชับให้มนุษย์ตระหนักและใช้นมแม่อันแสนวิเศษนี้เลี้ยงบรรดาลูกๆของเธอทั้งหลาย เพื่อเป็นผลดีต่อทั้งแม่และลูก ดังที่พระองค์ตรัสไว้ในคัมภีร์กุรอาน บทที่ 31 ลุกมาน บัญญัติที่ 14 ความว่า และเราได้สั่งการแก่มนุษย์เกี่ยวกับบิดามารดาของเขา โดยที่มารดาของเขาได้อุ้มครรภ์เขาอ่อนเพลียลงครั้งแล้วครั้งเล่า และการหย่านมของเขาในระยะเวลา2 ปี เจ้าจงขอบคุณข้าและบิดามารดาของเจ้า อย่างเรานั้นคือการกลับไป การที่พระองค์ได้สั่งการให้มารดาให้นมลูกถึง2 ปี นี่คือข้อพิสูจน์ถึงความรอบรู้และร่องรอยของพระผู้ทรงสร้างที่แท้จริง บรรดาการสรรเสริญจงมีแด่อัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลจักรวาล ผู้ทรงยิ่งใหญ่เกรียงไกรด้วยเทอญ
ท่านผู้ชมครับ มีคำถามและที่ชมสารคดีก็คือว่า น้ำนมแม่นั้น มันจะเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญจากการลองผิดลองถูกของกระบวนการผลิตของแม่ได้หรือไม่ หากเราเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆนะครับว่าการผลิตน้ำนมแม่นะครับเหมือนอย่างกับการสร้างถนนคอนกรีตสักเส้นหนึ่ง แล้วส่วนผสมต่างๆของน้ำนมแม่นั้นก็เหมือนกับอิฐหินปูนทราย ซีเมนต์และน้ำที่เรามาใช้ผลิต ถนนซีเมนต์ถามว่า ถ้าอยู่ๆนะครับวัสดุอิฐหินปูนทรายเหล่านี้ผสมตัวกันเองขึ้นนะครับแล้วก็ใช้อัตราส่วนและก็จังหวะ ที่เหมาะสมนะครับด้วยความบังเอิญเกิดมาเป็นถนนซีเมนต์ ที่เราใช้ประโยชน์ได้ขึ้นมาเองนั้นจะ เป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร และในช่วงต่อไปขอเชิญท่านผู้ชมพบกับสิ่งที่น่าสนใจ นะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้าขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมสารคดีในเรื่องต่างๆที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน และต่อจากนั้นขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอาริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่า สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ